ใครก็อยากเป็นเจ้าของของตัวเองครับก็เลยเริ่มออกรถเริ่มวิ่งมามันก็ ดีครับคือดีประมาณนึงแหละ มันเป็นอาชีพเดียวที่คือผมใช้เลี้ยงครอบครัวครับพอมาเจอโควิดครับมันก็ทำให้เหมือนฝันมันพังลงอะพี่ สวัสดีครับผมบุญชูบัวขาวหรือก๊อฟครับ เจ้าของเพจขนส่งทั่วไทยครับบายพวกเราชัดเจนครับคือเริ่มต้นทีแรกก็ทำงานบริษัทครับใครก็อยากเป็นเจ้าของของตัวเองครับก็เลยเริ่มออกรถออก1คัน2คัน แล้วก็เริ่มวิ่งมามันก็ ดีครับคือดีประมาณนึงแหละ เราก็เลยมีแววมีแนวทางว่าต้องออกคันที่3พอมาเจอโควิดครับ มันก็ทำให้เหมือนฝันมัน พังลงอะพี่ รายได้เราลดหายลง ถือว่าก็เยอะครับ คือแบบการส่งของการอะไรมันดูลำบากไปหมดอะพอผ่านไปได้ในโควิดช่วงแรก เราก็เริ่มลุยขึ้นมาอีก มันเป็นอาชีพเดียวที่คือผมใช้เลี้ยงครอบครัวครับคืออาชีพหลัก โควิดก็มาอีกรอบหนึ่ง มันก็เหมือนกับว่าเริ่มท้อนะครับคือมีแบบท้อแบบ ทำยังไงวะมันไม่มีวิธีแก้ปัญหามันแก้ปัญหาไม่ได้ คือเจ้าของธุรกิจพ่อค้าแม่ค้า รายได้เขาลดหาย มันก็ส่งผลต่อถึงพวกผมครับเขาขายไม่ดีเราส่งของได้ไม่เยอะมันก็รายได้มันก็ลดน้อยลง พอสักพักมันเริ่มเหมือนกับจะดีได้ไม่นานนี่ก็มาเจอรอบที่3รอบนี้ ทำให้เราแย่ที่สุดจากรายได้เดือนหนึ่ง 6-7 หมื่นมันหายมากกว่า 50% นะครับเหลือเดือนละ 20,000 กว่าบาท ค่าคนขับค่าอะไรทุกอย่างครับมันทำให้เราแบบใช้ชีวิตลำบากมาก ใช้เวลานอนแค่3ชั่วโมงแล้วนอนบนรถครับคือเราสามารถวางคิวได้เลยว่าวันนี้เราต้องไปไหน เราต้องทำยังไงเราต้องพักผ่อนยังไงคือต้องร่างกายต้องพร้อมครับเพราะ วิ่งบางครั้งภูเก็ตอุดรสุราษฎร์สกลอย่างเงี้ยครับคือวิ่ง ยาวอย่างเดียวไม่สายใกล้แทบไม่มีเลยครับ ก็อาศัยรับย้ายบ้านย้ายอะไรไปก่อนครับเพราะว่างาน บริษัทมันชะลอตัวลงบริษัทที่เราวิ่งให้เขาประจำคือยอดผลิตเขาน้อย ใช้รถจากเคยใช้10ก็เหลือ5เหลือ3ลดลงมาเรื่อยๆพี่ แล้วก็มีงานบริษัทที่ใช้เป็นหลักก็คือกระดาษกล่องพัสดุครับที่เราวิ่งอยู่ตอนนี้ที่เอามาช่วย มันก็มีข้อดีเข้ามาครับที่เขายังให้โอกาสยังไว้ใจพวกเราเรียกใช้บริการเราตลอด เรื่องรถเป็นสำคัญที่สุดสำหรับถ้าคนอาชีพเดียวกับผมเขาจะรักรถมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปรียบเสมือนยางนะครับ ยาง4เส้นชีวิตเราอยู่แค่ยาง4เส้นถ้ามันตูมหรืออะไรขึ้นมามันหมายถึงชีวิตหมายถึงสินค้าแม้กระชิ้นละ20เราก็ต้องดูแล เพราะว่ามันหนึ่งในนั้นมันอาจจะไม่มีสินค้าตัวนี้อยู่แล้ว ใช่สินค้าอาจจะเสียเราเรียกประกันมาเคลมได้ รถเราเคลมได้แต่ความรู้สึกที่เราจะได้คืนจากลูกค้ามันจะไม่มีเฮ้ยไอ้ขนส่งกลุ่มนี้มันทำสินค้าเสียหาย รถมันไม่พร้อมมันเอามาวิ่งงาน นี่ครับสิ่งที่เราต้องดูแลพร้อมต้อง 100% นะครับ ให้มีข้อผิดพลาดน้อยที่สุดจนถึงไม่มีเลย ในสิ่งที่เราต้องการให้มันเป็นแล้วเราก็พยายาม พัฒนาทำให้มันเต็มที่ครับ ขอให้พี่ๆสู้ๆนะครับช่วงนี้ผมเข้าใจยิ่งพี่ๆรถคอกรถบรรทุกใหญ่ๆเนี่ยคือผมเข้าใจเลยว่าด่วน ราคามันก็ไม่สูงแต่เราก็ต้อง ผ่านมันไปให้ได้ครับสู้ๆครับพี่ๆทุกคนครับ